ถนนโบราณปันหลง เส้นทางแห่งความท้าทายบนที่ราบสูงปามี ท่ามกลางความเวิ้งว้างของที่ราบสูงปามี ในเขตปกครองตนเองซินเจียง ประเทศจีน มีถนนสายหนึ่งที่ได้รับสมญาว่า ถนนลอยฟ้า ถนนโบราณปันหลง คือเส้นทางที่ท้าทายทั้งคนขับและยานพาหนะ ด้วยระยะทางกว่า เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร และโค้งรูปตัว S มากกว่า หกร้อย โค้ง ที่ไต่ระดับขึ้นสู่ยอดเขาสูงชันเหนือระดับน้ำทะเลกว่า สี่พัน เมตร หากมองจากมุมสูง ถนนปันหลงจะดูเหมือนริบบิ้นเส้นยาวที่คดเคี้ยวไปมาอย่างไม่มีสิ้นสุด แต่ละโค้งต้องอาศัยทักษะในการควบคุมรถขั้นสูง และในฤดูหนาวนั้น ผิวถนนที่ปกคลุมด้วยหิมะเปลี่ยนทุกโค้งให้กลายเป็นบททดสอบของสติและสมาธิ บนจุดสูงสุดของถนน ผู้เดินทางจะได้พบกับทัศนียภาพสุดตระการตาของที่ราบสูงปามี หิมะที่ไม่เคยละลาย ยอดเขาที่ดูเหมือนจะสัมผัสท้องฟ้า และความเงียบงันที่ไม่มีสัญญาณมือถือ เป็นความสันโดษที่สะกดจิตใจ และทำให้ถนนสายนี้กลายเป็นตำนานในหมู่นักเดินทางสายลุย